กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะผมทีนี้ก็เฮ้ยโชว์ดก่อนนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นเสื้อที่ผมสกินเองนะครับก็เลือกเสื้อได้ดีมากเลยนะอขอปกบังโลโก้ยูท <c oughs> ูบด้วยแ่ลไเ่เปเวลาคุณผู้ชมก็เป็นเสื้อที่บอกสกินเองนะก็เป็นเสื้อที่แบบว่าเรียบๆเลยคุณผู้ชมเป็นชื่อช่องเลยนะ,ะเอออย่างเท่เลยคนเราก็ต้องมีบ้างน,นะผมก็ต้องมีแบบเเพื่อเสริมบารมีเสริมกําลังใจให้กูเอง โอเคก็ส okay, so ั out, you mm ็ค hmm. ล mm ิปนี้จะมาเล่นเกมพลาสม o p โฟเบียนะครับคุณผู้ชมเป็นเกมล่าท้าผีนะคุณผู้ชมผมก็เวลาเข้าไปเล่นในเกมเนี่ยผมจะไม่เปิดกล้องเข้าไปนะเพื่อที่จะได้ฟิลน่ะทรวดในการเล่นนะครับคุณผู้ชมโอเคปะก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็อย่าลืมเเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด s ับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับปะไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมมาผมก็ได้ ไปสุ่มเจอคนไทยนะผมสร้างห้องเองนะครับก็เจอคนไทยนะครับในห้องเราก็จะมาเล่นด้วยกันเนี่ยแหละประมาณ3คนนะครับคุณผู้ชมผมตั้งชื่อว่าล่าท้าผีแล้วคนไทยก็จะเข้ามากันนะตั้งเล่นไหนแอ๋เดี๋ยวผมลองฮั้นรบนูนบูนเลยครับบูนเลยครับสวัสดีครับครับผมบูนเลยครับเล่นเล่นด่านไหนเอ๋อเอาเอาเอายากเลยปะเอายากเลยปะยากเลยหายเลยเดี๋ยวก็เล่นไหนวะเล่นไหนนะเล่นด่านอ่ะเดี๋ยวเอีด่านนี้ดีกว่าไหมด่านใหม่อ๋อด่านใหม่อ๋อด่านนี้ด่านใหม่ปะด่านเนี้ย ดันอะไรคะสกูอ่ะล่างดันใหม่ดันใหม่ครับสกูสกูคนคนเข้ามาครบยังเริ่มเลยปะเลดี้เลยโอเคเลดี้ก็หมดเลยครับเอ้าเหลือเหลยคนยังไะฮัลโหลก่อนเลยก่อนเลยเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อตอนมันลดเพรามันลดเหรอเออใช่มันลดเหลืเนี่ยผมน่าแปลกคุณผู้ชมเกมมันลดแล้วกูซื้อมาตอนที่แม่งยังราคาเต็มอยู่เลยเทีย มันลดเร็วมากเลยเกินถ้าเสียงผมดังไปขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวปรับไม์แป๊บหนึง่งก็ประมาณนี้แหละก็น่าจะได้นะเลยครับก็ไม์ก็ไม่ไม่ไม่ดังแบบว่าแตกเนาะไม่ดังจนเกินแตกนะครับคุณผู้ชมก็แบบว่าเรียวๆเลยนนโอเคคุณผู้ชมมามาแล้วมาแล้วโหลครับพเพื่อนๆได้ยินไหมได้ยินครับโอเคครับอุปกรณ์ก่อนผมก็จะเอานี้ไปนะผมก็เล่นไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมผมขอโทษที่กดได้กอนนี้มา <laughs> ไม่เลไม่เลไม่เลยยิ่งเอาอะไรไปอะ่ะใครเอาอะไรไปมากอะ่ะมาเ,อาเทอร์โ <Okay, okay. S 2> มไปแล้วกันโอเคโอเคเติมหมูผมเอาเอ็มเอฟไป,ปแล้วก็ไฟฉายปอบไล่กันหรือ,อยังพวกเราจะมีใครกดบีพูดพูดวอลนะกดบีพูดวอลโนะอเค okay, ครับผมโอเคครับครับเทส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 ไม่เทสวอลปักลคืออะไรอ่ะวอลบีวอลบีตัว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 บีเฮ้ยอะไรอ่ะฮัลโหลได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินครับห้องแม่งได้บรรยากาศมากอ่ะยังหลอนนะบอกเลยด่านนี้มันเป็นด่านอะไรนะมีใครรู้จักมั้งอ่ะเป็นด่านรีเวิร์สครับโอ้หด่านรีเวิร์สบคยคล้ายๆโรงพยาบาลอ่ะเป็นโรงพยาบาลเลยเนาะใหโรงพยาบาลล้างน่ากลัวจัดเลยเปิดตัวคคุณผู้ชมโอ้ย กล้องที่ทำอะไรได้ให้กดที่กดอ่ะอะที่ขวาใช่ไหมใช่ใช่ไว้ไว้ดูกดออฟในที่มืดแบบมันจะเป็นกลมๆเล็กๆลอยไปมาช่กลมๆแบบเหมือนหิ่งห้อยอ่ะอันนี้ผมถ่ายรูปแล้วโอเคครับเอ้คุณคุณรีบใช้ UV จังอ่ะเดี๋ยวเพิ่งรีบขี้ UV หมดรีบรีบใช้ UV จังเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ค่อยไม่สว่างเดี๋ยวมันหมดนะต้องเอาเอาไฟฉาย UV มาก็ได้นะถ้าเกิดจะใช้อ่ะ อันนี้มันมีบทนี่แหละได้มรุกเออมีมันจะค่อยๆลดค่อยหมดใช่ตอนแรกมันจะสว่างอรอบเยอะต้องกลับไปเอาใหม่ไหมหรือว่าไงกลับไปเอาคุณกลับไปเอานี่ก็ได้ไฟฉายวีเออไฟฉายูวีดีกว่าผมคิดว่าแบบพลังงานไร้ขีดจำกัดไร้ขีดจำกัดเลยเหรอผมไปเอาใหม่ก่อนโอเคโอเคคนคนคนไปเอาไฟฉายเดินซ้ายมาเลยนะตรงมาซ้ายตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะตรงตรงมาเลี้ยวซ้ายเลยอันนี้เราเพิ่งมาเล่นเองอ่ะเลยไม่เป็น โ okay, อเคเดี๋ยวค่อยๆไปไม่ต่างก,กันนะพิ่งโหลดเสร็จพิ่งโหลดเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด e m A f ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้านะ <S <S ห้องแม่อย่างตึงเลยคุณผู้ชมเชียบเบ้งหลอนปะมันจะเป็นยังไงอะ่ะแบบหินห้อยตัวเล็กๆหรอที่มันบินน่ะที่มันบินแบบว่าลอยๆเป็นไฟอะ่ะกระสือเปล่ากระสือเปล่ากระสือเตรงนี้ไม่มีอ่ะ มันจะเป็นห้องของผีอ่ะมันจะไม่ไปไหนอ่ะใช่ใช่นั่นแหละคือผีเราเราต้องเอาเราต้องเอากล้องไปตั้งไว้กล้องวัตเชอร์น่ากลัวกว่าเฮ้ยอะไรวะอุ้ยเงากล้องตกใจหมดเฮ้ยข้างในไม่มีใช่ไหมครับข้างในสองห้องข้างรู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยปะลงไปข้างล่างเลยปะช่อแม่งหลอนจัดอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยเคยังมีคนปิดท้ายเราอยู่ผีมันจะพอไหมอ่ะไม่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 ยังยังถ้าหันไม่รู้นะตัวใครกนะูคุณบอกเลย <laughs> มีคนปิดท้ายเราว้เนี่ยกูเดินคนเดียวเหรอค,ค่อยๆเดินก่อน โอ้ยเหมือนห้องทรามานเลยอะ่ะคุณผู้ชมมันเหมือนเป็นห้องแบบแว่าห้องเชื่อดอะ่ะอันนี้คืออะไรอะ่ะเชื่อแม่งทรามานจัดหูแล้วดูมันเหมือนมีผ่าสมองสมองด้วยเนี่ยย,ยี่หอหล่อนว่ะโอ้ยคนเดินปิดท้ายเรา,าอ้นี่ไงตรงพื้นไงตรงที่คุณเหยียบเลยอะไรอ่ะดำดำไม่มีนะไม่มีกดออมนะมีแต่ฟิซซิ่งมีไอออกปากฟิซซิ่งฟิซซิ่งใช่ปะ แต่ไม่เห็นกดออฟโอเคโอเคเฮ้ยลอยมือใครวะอ๋อตกใจห้องนี้แหละห้องนี้แหละต้องเซตห้องนี้ห้องนี้ใช่ป่ะห้องห้องนี้เลยเหรอหรือว่าห้องตรงไหนอ่ะไอห้องที่มีฟิตติ้งอ๋อฟิตติ้งตะกี้ไอไอเย็นเออห้องเนี้ยห้องเนี้ยเรื่องนะผู้ชมเดี๋ยวผมกดวางต้องเช็คที่ซ่อนด้วยนะเออยังไม่มีที่ซ่อนเลย ที่ซ่อนอยู่สุดเนี่ยอยู่มุมตรงไหนฮะซ้ายมือวิ่งมาครับทำไมอุณหภูมิตอนนี้มันปกติแล้วอ่ะเหรอมันน่าจะอยู่ห้องนี้แหละเพราะว่าห้องนี้มีฟิซซิ่งอ๋อลบสิบแล้วโอเคลบแปดแล้วเมื่อกี้ลบแปดเฮ้ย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 แปปเองกดวางไม่ได้เออวางได้แล้วลบแปดแล้วลบแปดแล้วโอเคโอเคโอเควางไปเลยวางไปเลยวางไปเลยกดจีวางไปเลยลบเจ็ดลบเจ็ดเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ตรงที่ซ่อนตรงไหนอะเตรียมซ่อนลบหกแล้วลบหกแล้วลบหกแล้วเออวาง ไอ้ที่ซ่อนตรงไหนอะพาพาไปดูที่ซ่อนก่อนได้ไหมฮัลโหลพาพาผมไปดูที่ซ่อนก่อนเฮ้ยเสียงอะไรวะนี่นี่นี่ซ่อนนี่นี่นี่ซ่อนอย่านี้ตรงไหนตรงไหนเออตรงนี้ปะนี่หลบตรงนี้แล้วก็ปิดไฟฉายนะเวลาผีมาปิดไฟฉายด้วยนะเราห้ามพูดด้วยนะเราห้ามพูดด้วยนะห้ามพูดใช่ปิดแล้วห้ามกดไม้พูดอะไรทุกอย่างถ้าพูดผีได้ยินได้เหรอใช่ใช่ไได้ยินได้ยินกล้จะมาล่อเราอะ พ้องนีซ่อนได้ปะก็น่าจะได้นะหลังโซฟาน่าจะได้ได้ได้ผีจะมายังไงเดียวยังตอนนี้ยังหลัน่าจะได้น่าจะซ่อนได้ย่ออยู่หลังโซฟาเอาแล้วคุณผู้ชมผมผมเอาของมาครบแล้วอะมันเสียบเลี้ยงผมไม่มีของแล้วอะไม่มันเปิดประตูว่ามีมีมีป่ะมีรอยนิ้วป่ะไปลองดูลองดูลองดูไอ้ที่เป็นจุดเขียวนี่ที่ตั้งนี่คืออะไรอะเขเปิดไว้ดูไว้ดูดอทครับมีใครเอาที่คุยกับผีมาปะ ต้องกลับไปเอาไงผมถึงบอกเออเเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปเอาว่าไปใครไปกับผมจะโดนของทิ้งไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ใช่ใช่ UV พวกนี้ผมทิ้งไว้หมดแล้ววะเหลือแต่ไฟฉายอันเดียวแล้วก็กล้องบนหัวปาปลาไปไปไปกันหมดเลยบ้างหรือว่าเราค่อยมาทีเดียวเฮ้ยจะทิ้งจะทิ้งเขาไว้ทําไมไปกันหมดเลยหมก็ได้ประตูล็อคประตูล็อคประตูล็อคพีราพีราแต่มันมาหาเราไม่ได้หรอกพีระหรอใช่พีราแล้วประตูล็อคพีราแล้วคุณผู้ชมเราปิดไฟฉายปะ เป็ดเป็ดเป็ดเ,เ,เนะใครเรียกผีวะอุ<ห>้นมันไม่มาผีมันมาถึงไม่นี่หรอกมาไม่ถึงเหรอแต่ผมไปให้ดูเลยผีมาไม่ถึงเหรอเฮ้ยมาไม่ถึงผีมาไม่ถึงไปดูโดนบีบคอเหรอผีมันมีหน้าใช่ว่ามันจะแบบบีบคอเห็นหน้าปะม,มันจะมาปิดนะตาเราอะเออมันจะเห็นแค่มือมาปิดตาเราเห็นแค่มือะเราเปิดตัวได้ยังอะออกไม่ได้อะ ตู้ล็อกอะเฮ้ยไอ้กระดิ่งนี่คืออะไรอะไหนใครเก็บมาอะไรอะกระดิ่งไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อกี้คืออะไรอ๋อโอ้โหตกใจหมดหรือว่ากระดิ่งมดังกระดิ่งคือกระดิ่งเลกผีเหรอเอ่อนี่ล่าเสร็จแล้วออกนั่นแหละวไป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 ก็คือมันไม่เจอเราใช่ไหมมันเลยไม่น่าเราไม่เจอไม่เจอไม่เจอมันมันล่าแต่ว่ามันหาเราไม่เจอเฮ้ยเดี๋ยวกินยาหน่อยก็ได้นะป้องกันไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวลวงปังมันต่ำแล้วยาคืออันไหนอ่ะอันนี้สีส้มอ่ะเห็นปะสีส้มซ้ายมือเราเรามาดูค่าไอ้นี่เราอ่ะแล้วกินยังไงอ่ะกิ๊กขวากิ๊กขวากินเลยครับโอเคกินละฮัลโหลเท็ห้องเราอยู่ซ้ายหรือขวาอ่ะลืมแล้ว เฮ้ยเยี่วิ่งมาทางนูน้นกันทิ้งกูล่าประตูนี้จะล็อกนะประตูเนี่ยตรงไหนอ่ะอ๋อมันเลยมาหาเราไม่ได้ใช่ประตูนี้ล็อกประตูนี้ล็อกได้ถ้าเข้าไปอ๋อพอมันล็อกแล้วเราก็วิ่งมันจะล่าลในห้องนี้เหรอใช่มันจะล่าโซนนี้แหและเราก็แอบอบ่ะเอาไม้กางเขนมาไหมมากันมันล่าไม่ได้เอามาชิบหายไม่ได้เอามาเลยเดี๋ยวผมขึ้นไม่เอาก็ได้

ไปไอ้ก้อยฟังมันเล่นประตูหนเฮ้ยประตูนี้แหละมันตอบไปซ่อนไปซ่อนหน่อยก็ได้นะระวังมันฆ่าเออไปซ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายคุณผู้ชมเดี๋ยวผมผมออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาเออ่ไอ้นี่ก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมเออ่ผมจะขึ้นไปเอาอะไรนะทูบ ผมขึ้นไปเอาทูบก่อนเผื่อผีมันล่าแล้วเราโดนไงคุณผู้ชมตอนนี้เราเรามา,เ,าเราไปเช็คแล้วก็ทูบโอเคตอนนี้เราดูดูะนะว่ามีดอตหรือเปล่าเพื่อนเราอยู่กสามคนเลยตอนนี้ <c oughs> <c oughs> เหมือนเราเหมือนเหมือนเรามามา,มาเป็นคนดูอ่ะคุณผู้ชม <c oughs> เราเป็นพ่วมกับเราไม่ต้องลงไป <c oughs> อโุครับได้ยินวอร์ไหม วอมันไกลไปหรอคุณผู้ชมเพื่อนไม่ได้ยินวอลฮัลโหลเทสวอลฮัลโหลหนึ่งสองสามโอเคครับโอเคตอนนี้ผีออกล่ายัางอ่ทะเลจินยาเลโอเคครับตอนนี้ผีใกล้ฮันแล้วนะเพราะว่ามีต่ำแล้วแฮชแท็กเอฟเอฟเอฟต่ำ um <the> <down> แล้วนะโอเคอยู่รถละ <the> <down> อา้าวมันขึ้นมาตอนไหนวะ ขึ้นมาตอนแด่เร็วมากเลยไม่น่าใช่เดอะมิมิกนะใช่ไหมไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพื่อนบอกว่าไม่ใช่ผีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ผีเดอะมินิกผีอะไรอะ่ะอ๋อนี่หรอเดอะมินิกเดอะมิมิกเหรอไม่น่าใช่เดอะมิมิกใช่ป่ะตอนนี้ตอนนี้มีอะไรบ้างอไงตอนนี้เราเจอฟิชซิ่งเราก็อะไรนะสปิริตบ็อกสปิริตบ็อกสวัสิตบ็อกใช่ป่ะ โอเคครับเาจะต้องหาย e m f อะไรเพิ่มหาย e m f บอฮัลโหลไปไหนบุศนะกตนีะอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยแล้วผมเดินไปทางไหนวะลืมอ่ะอ๋อแล้วก็ลงบันไดนี่หรออ๋อดูเดี๋ยวมนหนเดี๋ยวนะคุณไป่คุณไว้ต้นมันหันยังมันหันยังเฮ้ย ตอนนี้ผมปิดไฟมืดแล้วนะหน้าจอมจะมืดแป๊บหนึ่งนะครับคือเหมือนผีมันจะฮันแล้วนะคุณผู้ชมเครื่อง e m f ดัง e m f ระดับห้าไหมอะถ้าเพื่อนไม่ตอบผีหันอยู่นะหรือเปล่าคุณผู้ชม e m f ดังมากผีล่าแล้วผีล่าแล้วเสียงเสียงคุณจะโดนไหมฮัลโหลครับอยู่อยู่ปลอดภัย ปลอดภัยทุกคนนะปลอดภัยค่ะปลอดภัยหุยเสียงอะไรอ่ะผีผีเลิกยังผีเลิกหันยังหุยเชีย่ยมีคนโดนปะเสียงวอ์ดังเงี้ยอิมเอฟระดับระดับเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันเสียงดังมากคุณผู้ชมได้ยินไหม เฮ้ยบ้าเสียงมันดังมากเลยครับมันดังอยู่ซ้ายมือไม่ไกลนะนี่ขนาดห้องผีมันอยู่ไกลมากเลยนะมันยังดังอ่ะผมออกจากห้องดีไหมเนี่ยตอนที่ผมแอบอยู่ห้องโง่ห้องหนึ่งอ่ะที่มีแต่รอยมือเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยฮัลโหลผมเปิดประตูไม่ได้อ่ะใครมาแกล้งกลัวเฮ้ย ผู้ชมปิดก่อนยิมเอฟดังไม่เลิกเลยอะเอาไงดีอะฮลัลโหลมีคนรอดชีวิตปะเอาไงดีวะผู้ชมเอาไงเอากานอนะมาดิมาเราก็มีทูบอยู่ ฮัโลโหลได้ยินไหมครับนี่ครับมีเลยเพื่เมื่อกี้เพื่อนเปิดต่ววพื่อนก็เปไปฉายอะเขาตายแล้วไปแล้วเหรอพุไหนอ่ะไปแล้วพุพไหนอะหายต่อยังลยหายต่อยาหายหายอ่ไะได้หมฮะเอ้ยผมได้ยินเขาเปิดไปฉายถ้า <c oughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดฟังผมอยู่เวลาผีฮันอย่าเปิดไปฉายนะรอบหน้านอะยืนนะเดี๋ยวไปฉายผีเดินมา

ชิบหายแล้วประตูล็อกอยู่ในห้องแห่งความเยียบงันอร,ร,รู้วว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 ่นนะววววววอวววววกววนวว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 ว่วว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 วะวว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 ใจววววตวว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 วลวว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 วมวไวววดวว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 ูวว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 ้วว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 วเสร็จแล้วนวะ โอ้มันล่าเสร็จแล้วโอเคโอเคมันล่าเสร็จแล้วนะเปิดไฟฉายได้ตาเราขึ้นกลับกลับไปเลยปะภารกิจเราครบแลเรารู้แล้วว่าผีตัวไหนมาแล้วเราเราเราขึ้นไปเลยปะเราเราขึ้นไปเลยปะเรารู้แล้วว่าผีตัวไหนโอเคครับไปรวมที่รถเลยคุณผู้ชมภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วนะแต่ว่ามีผู้รอดชีวิตไม่ได้รอดมาหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชมก็คือน่าจะเป็นคุณผู้หญิงที่เขาแบบ ที่เขาเลเวลหนึ่ง <level S 2> หรือเปล่าที่เขาเพิ่งโหลดมาเล่นน่ะที่เขาเพิ่งมาเล่นเขาก็เลยล่วงไปก่อนเย่เ yeah, รารอแล้วคุณผู้ชมเราไม่ตายแล้วนี่เหลือใครบ้างครับอ่าเหลือผมอ๋อนี่ยเหลือเหลือ,ลอแค่เนี้สรุปทวิน <c oughs> ใช่ไหมครับท <c oughs> วินทวินทวินใครล่วงแล้วอ่ะเด็กใหม่เด็กใหม่ล่วงแล้วแบบ คลิปเดียวกริปเดียวในิดีโผีขึ้นลงมาแล้วนะโอเคครับ, okay, รบขึ้นแล้วแต่ผีจับจานโยนไม่ได้หรอวะตอบตอบได้นะตอบเราออกไหมออกตอบได้นะมะุนเดชวินมุนเดชวินครับเดชวินบบด, <c oughs> ด้ดูดูเราได้อะไรมัง่งมาดูดีกว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่นะเราไม่ตายเลยเคุณผู้ชมแล้วคูณสามด้วยนะ สองร้อิดอลลาร์แล้วสองร้อยห้าสิบสามร้อยแล้วครับสามร้อยสิบห้าตื่ปิดนี่ก็เลยกดคิดทีน่เวลเราเลื่อนเวลเราเลื่อนเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้เวลเราอยู่ยี่สิบทำไมมันมีเสียงแปลกแปลาโอ้ยที่ายแล้วตีนี้กแบบปุ๊บคือมันมาเลยสุดยอดครับผมคือตัวละครไม่ได้มีแสงสว่างมันม็คนที่ตายนะใช่ใช่คิดว่าไ่าฉายคิดว่าลืมปิดหลับหลบไปหนึ่งเลยหลับไปหนึ่งเลย คือแบบเราแอบในห้องนี่รอตั้งนานมากรอจนผีเลิกคันน่ะแอบอยู่ไม่ได้อยู่ในห้องที่ผีมันล่านะอยู่คนละห้องกันนี่คือตั้งแต่นี้มาสองสามรอบคือไม่เคยรอดสักครั้งอะตายตลอดเลยเออเชือกแรกก็แบบนี้แหละครับแรกแรกมันก็จะตายบ่อยหน่อยเออดัานเล็กแล้วแหละคนด่นเล็กก็ตายคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเราพอแค่แบบว่าแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยครับผม เกี okay, ่ยวกผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Part 448ที่ผมได้เล่นในหะ้คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับได้ฟิลบรรยากาศยังไงก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับคุณผู้ชมหากสนุกไม่สนุกยังไงก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเฮ้ยยังหลอนนะคุณผู้ชมจริงหลอนมากก็คือผมได้เล่นกับผู้เล่นในเกมนะครับผมเป็นห้องมัลติเพเยอร์นะครับก็คือกดเล่นห้องคนอื่นอนะ่ะคือผมมาสร้างห้องเองนะครับเพื่อนๆแล้วตั้งชื่อห้องเวลาท้าผีนะตั้งแบบชื่อคนไทยนะมันจะได้แบบว่ามีคนไทยเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับคุณผู้ชมโอเคไปเดีีี๋ยยยววเเเรรรราาาาามมมมจออกกกััััันนนนคคคคคคลลลิิปปหห้้้้้บบบบบ็ส่แุุณณผผููชช๊ i don't to attack? what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it no they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though joey ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough, try to do it right it's not enough.